ครับมาพบกันกับลัคนาไหนจะมีโชคลาภในวันพรุ่งนี้นะครับ2พฤษภาคม2567นะครับอันนี้ก็จะเป็น คลิปที่ผ่านมานะครับผมเลขเด็กเลขดัง2พฤษภาคม2567เข้าไปใน playlist หาดูได้นะครับเพราะว่าใบไปตั้งแต่วันที่ประมาณ 17-18 เมษาแล้วนะครับพอถูกปุ๊บใบปั๊บเลยนะครับเร็วที่สุดแล้วนะครับผมก็จะมีใบของงวด2พฤษภาไว้ด้วยแล้วก็16พฤษภาก็ใบข้ามไปแล้วด้วยเผื่อว่ามันจะกลับมาออกอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าตามทฤษฎีแต่คิดว่ามันไม่น่าข้ามงวดเนาะแค่แบบความบังเอิญใครจะไปแบบ คิดงวดก่อนนู้นงวดถัดไปแล้วมาออกงวดนี้เนาะคงไม่ขนาดนั้นหรอกไม่จีเนียสขนาดนั้นนะครับผมก็น่าจะบังเอิญมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ที่ให้ไปคือ80562แล้วก็53แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีฝันนะแล้วก็ขึ้นมาจด คือเลขเนี้ย ชอบตรงนี้เลยนะ เนี่ย58ก็สวยอยู่เหมือนกันแต่ถ้า58จะเปลี่ยนเป็น68ด้วยก็ได้นะ เพราะรู้สึกเหมือนกับมันต้องซื้อดักหรือเปล่าไม่รู้อะ นะครับแล้วก็เลขที่อ่านออกมานะครับ904 905 519 147 919 495 548 572 957 168 419 429 728อะไรของมัน ไม่รู้เรื่องเยอะชิบหาย <laughs> นะครับ051727 05มีโดนเราด้วยเนาะโดนเราด้วยไหนมีอีกไหม17 27 28 56 57 58โหเอา56 57 58หมดเลยนะเนี่ยเล่น5 6 7 6 7 6 8 6 9เนาะมันเอา56 57 58 67 68 69 68 68 58มีหวังเหมือนกันเนาะ92 72เราอยู่ไหนไหม72ก็อยู่เนาะที่เราบอกว่ามี72ด้วยถ้าจำได้72ก็อยู่นะ จะหมดแล้วเลขกู91 92 95 96เนาะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็สวยเนี่ย58ของเราจะโดน58 58 27 05 68 68เพิ่งให้ไปกินเนี่ย <laughs> นะครับเพราะนั้นก็ลองดูเนาะแล้วก็ทีนี้มันมีปัญหานะก็คือคนที่ตามใน Facebook ผม เพจผมเนาะบางทีก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้โพสต์นะเพราะโดนมันบล็อกอะไรไม่รู้งงงงไม่ได้เคยทำผิดเลยเอาตารางนี้นี่ฟ้องเลยนะกันฟ้อง YouTube เนาะว่าเนี่ยเอาปฏิทินเนี่ยจริงๆเอาปฏิทินเนี้ยลงทุกวันปรากฏว่ามันบอกว่าผิดกฎหมาย เป็นการแบบว่าหลอกลวงบอก ไม่ได้อะไรแบบนี้นะคือเป็นแบบเปล่าๆเลยนะแบบเนี้ยเปล่าๆเปล่าๆแบบเนี้ยก็คือเราจะลงทุกวันแฟนเพจผมก็เห็นก็ลงทุกวันแบบเนี้ยให้เราดูดาวเฉยๆเนาะฟ้องเลยนะFacebook มันบล็อกเว้ย มันบล็อกก็แบบรำคาญมากมันบอกมันจะเอาเพจออกไปละบอก ถ้าเอาเพจไปก็อยู่ช่อง YouTube กันแล้วกันขี้เกียจทำใหม่ละนะครับคนตามอยู่ต้อง 9,000 กว่า บ้าบอคอแตกระบบไม่เฮงสวยนะครับพูดได้ใช่ป่ะพูดได้แหละ YouTube เขาเป็นไม่ใช่เพื่อนกับ Facebook นะอ่ะโอเคเพราะนั้นนี่ก็คือตัวที่อั้นมานะไม่รู้ว่าอั้นอะไรมายังอั้นพวกเลขราชวงศ์เหมือนเดิมนะ904อ๋อ29คือ ใช่ไหม ประสูติใช่ไหมครับโอเคประมาณนั้นแหละนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าลัคนาไหนจะมีโชคลาภกันใน ช่วงของเดือนนี้หรือวันที่16นี้นะครับผมในวันที่16นี้ก็คือไม่ใช่วันที่16เด็กว่าวันที่เท่าไหร่วันที่2วันนี้วันแรงงานพรุ่งนี้วันที่2นะครับวันนั้นเนี่ยวันที่2เนาะเราก็จะ มีจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับจันทร์จะย้ายประมาณ 11 นาฬิกาเพราะฉะนั้นจันทร์จะย้ายเข้าอยู่ในเรือนของ ลัคนากุม นะครับเพราะฉะนั้นจะกระตุ้นตนุของคนลัคนากุม นะครับเดี๋ยวนะเราจะเอา โอ้ไม่มีช่องให้เขียนไว้ เดี๋ยวนะเอาเลขนี้ออกไปก่อนแล้วกันจะเขียนยังไงดี ลืมทำช่องเขียนเอาไว้เขียนได้ไหมเนี่ย โอเคได้ละ นะครับเพราะฉะนั้น จันทร์กระตุ้นตั้งแต่ 11 โมงเนาะเพราะฉะนั้นถ้ากระตุ้น 11 โมง ใครที่มันกระตุ้นเรือนเสียให้ซื้อก่อน 11 โมงนะ อย่างคนลัคนากรกฎเนี่ยพรุ่งนี้มันจะกระตุ้นที่มรณะคนลัคนามีนมันจะกระตุ้น 11 โมง 02ใช่ป่ะมันจะกระตุ้นวินาศลัคนากันมันจะกระตุ้นที่อริเพราะฉะนั้นต้องซื้อคืนนี้ เนาะ ถ้าเป็นเซลแมนนี้ top chart แล้วล่ะเร่งการขายปิดการขายได้เร็วมากนะครับเพราะว่าดาวมันย้าย 11.02 ไงถ้าเราดูตามว่าเฮ้ยเราไปซื้อหลังแต่หลัง ซื้อตอนเที่ยงก็ไม่ไหวแล้วเนาะ ประมาณนั้น ดาวจันทร์กระตุ้นที่เรือนตนุของคนลัคนากุมนะครับถือว่าเขาก็จะไปกระตุ้นในเรื่องอะไรบ้างเนาะอย่างการดูโชคลาภเราบอกว่าดู6การเงินได้ไหมดู8เรื่องของการสายมูใช่ไหมเรื่องของการเสี่ยงโชคดู9เรื่องของบุญเนาะเรื่องของ ลาภเรื่องอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ประมาณ6 8 9ประมาณนี้นะครับทีนี้พอมาดูลัคนากุมปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า2กระตุ้นเกตในตัวเขาเอง6ก็อยู่ตรงนี้เป็น6 9สหัชชะเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่คนลัคนากุมจะได้โชคลาภแล้ววันนี้นวางทำนายนวางเลยละกันนะครับเพราะนวางอยู่ที่ 15.02 ถึง 11.02 อยู่ในเรือนเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้วันทั้งวันอยู่ที่กลุ่มเวลาออกก็อยู่ที่กลุ่มโอเคป่ะ <laughs> นะจะไม่เหมือนกับคราวที่แล้วนะคราวนี้คือเวลาออก วันดาวจันทร์กระตุ้นและนวางที่ลงเวลาอยู่ที่เรือนเดียวกันเลยก็คือเรือนลัคนากุมนะครับเพราะนั้นวันทั้งวันก็เป็น ของคนลัคนากุมจะมีโชคลาภแน่นอนนะครับลัคนากุมเนาะลัคนามีนมันตกวินาศวินาศอะไรบ้างวินาศเสา ความโมโหวินาศเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใด79ลุยแหลกเพราะนั้นวินาศให้ลุยแหลกก็ระวังนิดนึงอย่าเพิ่งลุยกับใครนะครับอย่าเพิ่งลุยกับใครนะเพราะตัวเองเป็น36 38อยู่มี38อยู่ก็มีธาตุลมอยู่กับตัวละแล้วมี4อยู่48ก็ปากจัดเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถ้าเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันก็อย่าเพิ่งไปทะเลาะกับใครนะครับพรุ่งนี้เงียบๆไปนิดนึงเราถูกหวยแล้วค่อยแบบว่า นะเชิดหน้าใส่ประมาณนั้นพรุ่งนี้คนลัคนามีนตกวินาศนะครับตกวินาศเรื่องเกตเรื่องจันทร์ไม่ดีไปตกในเรือนวินาศของคุณคุณเองอาจจะมีเรื่องเหนื่อยๆหนักๆอยู่เพราะว่าเปิดมาพรุ่งนี้เนาะวันที่2นะครับดาวศุกร์ยังอยู่ในกระดุมพระแต่ศุกร์เราเป็นศุกร์ประจำได้ไหมงั้นถ้าจะได้ก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับทุกๆลัคนาราศีอาจจะได้ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะเพราะนั้นถือว่าเสียนะครับคนลัคนามีนคนลัคนาเมษอยู่ที่ลาภะลาภผลเนาะมีทั้ง2กระตุ้นมีทั้งเกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมี7เป็นลาภใหญ่6ทับตัวเองเงินทับตัวเองงานทับตัวเอง โอ้โห ได้แน่นอนนะครับคนลัคนาพฤษภดาวจันทร์ไปกระตุ้นที่กรรมะการงานพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานเกตไปกระตุ้นกรรมะเรื่องของการใช้ไอเดียการใช้ความคิดสร้างสรรค์ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับถามว่าจะมีโชคลาภได้ไหม ก็ซื้อแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใด เนาะแต่ให้ดู6ด้วยว่า6ตกวินาศอยู่นะการเงินกับการงานคุณตกวินาศอยู่เพราะนั้นก็ระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงเรื่องการเงินนะครับแต่83อ่ะมาอยู่ในลาภะเพราะนั้นลาภะเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วทันใจ834อยู่ลาภะจะซื้อ83 84ดีไหม ไม่รู้เหมือนกันนะคนลัคนา เมถุนเนาะจันทร์ไปกระตุ้นที่สุภะความสุขความเจริญความคิดนะครับผมจันทร์ก็กระตุ้นตรงนี้เกตก็กระตุ้นตรงนี้ ตัวนวางเวลาออกก็กระตุ้นตรงนี้โอ้โหเจริญแน่นอนสุขเป็นลาภะลาภผลอาทิตย์เป็นลาภะการงานด้วยนะถือว่าดีนะครับคนลัคนากรกฎเนาะอยากซื้อต้องซื้อก่อน 11.02 นะคนลัคนากรกฎแต่ซื้อเสร็จแล้วจะได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะอีกเรื่องหนึ่ง ดาวไปตกอยู่ในเรือนของมรณะหมดเลยเพราะนั้นพวกนี้อาจจะมีเจ็บ ไหล่เจ็บแขนเหน็บชา อะไรอย่างเงี้ยเนาะระวังความเจ็บป่วยจากกระดูกและเส้นเอ็นความโมโหเพราะเสาเป็นความอดทนมรณะไปก็โมโหได้นะ61ยังตกอยู่ในเรือนกัมมะโอเคยังมีเงินเข้าจากในเรื่องของการทำงานแม้ว่าจะไม่ได้มากมาย05ตกกัมมะละหรือจะเอา05ดีเนาะเพราะ05มาเป็นลาภให้กับคนลัคนากรกฎนั่นเองเนาะไอ้ที่บอกอย่างนี้เนาะเผื่อบางคนไปซื้อลอตเตอรี่ไงเอาถูกเว้ยใช่ป่ะ ใครจะไปรู้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเสียนะครับเสียนะคนลัคนา กรกฎอาจจะแบบซื้อน้อยๆหน่อยคนลัคนาสิงห์ไปตกปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับถือว่าจันเกตกระตุ้นดีนะ6อยู่ในเรือนสุภะความสุขความเจริญด้วยเพราะนั้นถือว่าดีแต่8ไปตกในเรื่องของมรณะเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าก็มีเกณฑ์ได้เหมือนกันนะครับคนลัคนา กัน จันทร์ไปตกอลินวางก็ไปตกอลิเวลาออกก็ไปตกอลิวันทั้งวันตกอลิเวลาออกตกอลิอีก แล้วตกอลิแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดโอ้ยโมโห79โมโห16โอ้ย งานก็เสียเงินก็หมด อย่าเล่นเลย เนาะประมาณนั้นคนลัคนา ตุลดาวไปตกอยู่ในเรื่องของปุตตะบริวารให้บริวารซื้อบางคนก็เรียกผีที่บ้านจุดธูปแล้วซื้อเนาะ61ตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ของและหุ้นส่วนเงินน่ะมันมีเข้ามาแต่ไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่งานน่ะมีเข้ามาชุมแน่นอนนะครับเรื่องโชคลาภเองก็ถือว่าเกตมาเป็นปุตตะก็มีเกณฑ์ได้เรื่อยๆได้บ่อยๆนะครับประมาณนี้นะคนลัคนา พิจิก ดาวจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของพันธุอะไปตกที่บ้านอีกละ เอาเลขบ้านมั้ง279นะไปตกบ้านหมดเกตก็ไปตกบ้านหมดเลยหรือว่าฉันจะอยู่บ้านตอนหวยออกดี ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้น79ไปอยู่ในพันธุพันธุมันแปลว่าขวนขวายมันแปลว่าบ้านแต่6ไปตกในเรือนของอลิอลิเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นถ้าอลิเรื่องการเงินเล่นน้อยๆหน่อยก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรแต่ว่าเบาๆนิดนึงนะครับคนลัคนา ธนูตกอยู่ในเรือนสะชะเพื่อนเนาะโชคลาภมาจากเพื่อนมาจากคนรอบข้างไปเกิดที่คนรอบข้างอะไรประมาณนี้งั้นก็ไปฝากเพื่อนซื้อซะ61ไปอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารการเงินก็มีเข้ามาได้มีเข้ามาได้483อยู่ที่พันธุก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ได้อยู่นะคนลัคนามังกรตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระการเงินสิ่งที่ติดตัวมา จันทร์ไปตกการเงินไปตกกับสิ่งที่ติดตัวมา61ไปตกพันธุที่บ้าน ก็ เหมือนขวนขวายเยอะเหมือนกระตือรือร้นเหมือนอยากจะได้อะประมาณนั้นอารมณ์แบบประมาณนั้นน่ะเนาะถ้าทำถึงก็ถึงอ่ะนะครับเพราะนั้นก็กลางๆละกัน จบแล้ว <laughs> วันนี้ทำงานง่ายเพราะว่าดาวมันเดินกับนวางเดินคู่กันนะครับเดินคู่กันเพราะฉะนั้นไอ้ที่ ขีดถูกไว้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกไปดูไพ่กันไม่ได้จับไพ่โอแม่จิมิมาตั้งนานละเนาะพอลัคนากุมว่าได้ใช่ไหมเขาก็ออกมาเลยเป็น99ถ้วย99ถ้วย92ตัวนะจำไว้นะ ลัคนามีนบอกว่าไม่ได้ก็เลยออกมาเป็นราชินีดาบนะครับแล้วก็ราศีเมษบอกว่าได้ออกมาเป็นราชาถ้วยราชาแห่งการปรับตัวลัคนาเมถุ พฤษภเนาะได้เป็น5บอกว่าเป็นกัมมะก็ได้เป็น5ดาบนะครับ5ดาบ5คาถา5คาถามั้งก็มีปัญหาที่จะต้องจัดการแก้ไขนะครับคนลัคนาเมถุนเนาะบอกว่าได้ก็ได้ออกมาเป็น2ดาบ2ดาบออกมาเป็น justice เนาะครึ่งครึ่ง50 50นะครับเป็นหมายเลข11เนาะไม่เบิ้ลเนาะอย่าเบิ้ลเลยขี้เกียจให้เบิ้ลอ่ะ <laughs> เนาะแล้วคนลัคนากรกฎได้8นะครับก็คือ58 <laughs> ใช่เปล่าวะได้8ชอบ8เนาะก็เป็น The Strength นะครับก็อดทนนะคนลัคนาสิงห์นะครับได้2เหรียญการ balance ชีวิตนะ ซื้อเบาๆนิดนึงนะครับคนลัคนากัน ไพ่ได้ The Emperor นะเนี่ย ได้ราชาแต่บอกว่าอย่าเล่นเลยนะ ราชาหมายเลขอะไรราชาหมายเลข4นะไม่รู้ลองดูแล้วกันคนลัคนา ตุลได้ Empress นะครับราชินีเลข3นะครับคนลัคนาพิจิกได้ Hermit นะครับเลข9วาร์ปทันทีคนลัคนาธนูนะครับได้9ดาวฝันลาย ธนูฝันลายนะครับและคนลัคนามังกรได้6ดาบนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับโอเคขอให้โชคดีแล้วกันตัวเลขผมว่าก็น่าจะวนๆอยู่ที่ น่าจะวนอยู่ที่เราใบ้เนาะ <laughs> สวัสดีครับ